ก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนเราควรถามตัวเองก่อนว่าเราพร้อมที่จะลงทุนแล้วหรือยัง คำถามแรกค่ะ เรายังมีหนี้บัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ การลงทุนอาจจะไม่ใช่ทางออกของความมั่นคงที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าหากดอกเบี้ยของหนี้สินคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน มันคงไม่ง่ายเลยที่จะลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างสม่ำเสมอ คำถามที่สองค่ะ คุณมีเงินฉุกเฉินเพียงพอแล้วหรือยังปัจจุบันนี้เศรษฐกิจไม่ได้ดีแบบเมื่อก่อนค่ะ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่างานที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้มั่นคงเพียงใด รายได้ของเราที่เข้ามาจะยังสม่ำเสมอแบบเดิมอยู่หรือเปล่า โดยทั่วไปสำหรับพนักงานประจำควรจะมีเงินฉุกเฉิน สามถึงหก เดือน ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมด แต่ว่าสำหรับงานอิสระก็ควรจะมี หก เดือนถึง หนึ่ง ปีให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าสถานการณ์ที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ เงินฉุกเฉินมันสำคัญมากแค่ไหน การลงทุนที่ดีควรจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อรายได้ของเราเมื่อหักรายจ่ายทั้งหมดแล้ว ยังคงมีพอที่จะลงทุนเพื่ออนาคตค่ะ แปด สิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนการลงทุน First, avoid lifestyle inflation. สิ่งสำคัญของการเก็บเงินก็คือการหลีกเลี่ยงพฤติกรรม lifestyle creep หรือว่า lifestyle inflation มันคือพฤติกรรมที่เราทำเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะเมื่อเรามีรายได้มากขึ้นเช่นการซื้อสินค้าแบรนด์เนมสุดหรู มื้ออาหารสุดแพง สินค้าหรือบริการที่เมื่อก่อนเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย แต่วันนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องจำเป็นสมฐานะไปซะอย่างนั้น เราเลือกที่จะจ่ายเพิ่มขึ้นเพราะว่าเรามีรายได้มากขึ้น แต่ว่าถ้าเรานำรายได้ที่เราได้มากขึ้นนี้ไปลงทุนล่ะคะ ให้เงินมันต่อเงิน ลองคิดดูว่าในอนาคตเราจะมีเงินมากเท่าไหร่ Start investing even a little at a time เพียงแค่คิดจะเริ่มลงทุนไม่ว่าเงินจะมากน้อยแค่ไหน ก็สามารถทำให้มันเป็นเงินก้อนโตได้ค่ะ สำหรับหลายๆคนพอคิดถึงคำว่าลงทุน อาจจะนึกถึงคนใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ตนั่งจ้องมอนิเตอร์ที่เต็มไปด้วยกราฟ ตัวเลขหรือภาษาที่เราไม่เข้าใจ แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้จำเป็นต้องมีเงินก้อนใหญ่เพื่อจะลงทุนค่ะ กุญแจของการสร้างความมั่งคั่งก็คือการสร้างนิสัยการลงทุน เพียงแค่เราคิดว่าวันนี้เราจะเก็บเงินเท่าไหร่ เอาไปลงทุนเท่าไหร่ วันละห้าสิบบาท วันละหนึ่งร้อยบาท วันละยี่สิบบาทก็ยังได้ Know what you are investing for. รู้ว่าเรากำลังจะลงทุนเพื่ออะไร ทุกอย่างต้องมีเป้าหมายค่ะ เพราะว่าแต่ละเป้าหมายเนี่ยมันตามมาด้วยการใช้กลยุทธ์การลงทุนที่ไม่เหมือนกัน หากเป้าหมายของเราคือทุนการศึกษาปริญญาตรีของลูกในอีก หก ปีข้างหน้า หรือว่าเงินเกษียณของเราในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า หรือว่าจะเป็นเงินท่องยุโรปในอีก สาม ปีข้างหน้า ความเสี่ยงในการลงทุนของแต่ละเป้าหมายเรารับได้ไม่เท่ากันค่ะ ในอีก หก ปีข้างหน้าเราจำเป็นต้องจ่ายค่าเทอมลูก ถ้าหากกองทุนที่เราลงทุนนั้นเสี่ยงจนเกินไป และผลตอบแทนไม่เป็นดังหวัง แสดงว่าการลงทุนนี้ไม่สำเร็จ วันนี้เป้าหมายการเก็บเงินของคุณคืออะไรคะ Understand the risk you are taking. เข้าใจความเสี่ยงของผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เรากำลังลงทุน ก่อนที่จะเริ่มลงทุนเราควรจะทราบก่อนว่า เราสามารถรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นแฟนซีเวเขาก็จะถามคุณว่า คุณสูญเสียเงินได้มากน้อยแค่ไหน สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหวหรือเปล่า ถ้าหากเราจะต้องใช้เงินนี้ในการดาวน์บ้านอีก สาม เดือนข้างหน้า เราก็ไม่สามารถลงทุนในความเสี่ยงที่มากได้ แต่ว่าถ้าหากเป็นเงินเกษียณในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าล่ะคะ ภายใน สามสิบ ปีมันอาจจะมีขึ้นลงของวัฏจักรเศรษฐกิจ แต่ว่าถ้าเรามีระยะเวลาที่มากพอ ความเสี่ยงมันก็จะน้อยลงไปด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่เราควรจะเริ่มลงทุนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ Diversify your investment. หลายๆ คนเคยได้ยินคำว่า asset allocation มันเป็นแนวคิดของการจัดพอร์ตการลงทุน โดยผสมหลากหลายสินทรัพย์เข้าด้วยกัน เพื่อกระจายความเสี่ยงและโอกาสสร้างผลตอบแทน เหมือนกับคำคมที่คนเขาใช้กันทั่วโลกอะค่ะว่า Don't put all eggs in one basket อย่าใส่ไข่ทั้งหมดในตะกร้าใบเดียว เราควรจะลงทุนให้หลากหลายสินทรัพย์ หลากหลายอุตสาหกรรม และหลากระดับความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ตราสารหนี้ อสังหาริมทรัพย์ เขามีความเสี่ยงที่ไม่เท่ากัน เราควรจะจัดพอร์ตการลงทุนและกระจายความเสี่ยงให้เหมาะสมกับเป้าหมายของเรา Invest for the long term หลาย study หลายสถิติบอกว่า ถ้าเราลงทุนมากกว่า สิบ ปี เราจะได้ผลตอบแทนมากกว่าการลงทุนระยะสั้น หุ้นบางตัวกองทุนบางกองใช้เวลาในการเติบโตไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างค่ะ ถ้าหากเป็นบริษัทสตาร์ทอัพ เขาอาจจะสร้างกำไรให้เราในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้า ถ้าเราขายหุ้นบริษัทนี้หรือกองทุนที่มีนโยบายการลงทุนในหุ้น growth หรือว่าหุ้นเติบโตนี้ไปก่อน เราก็จะไม่ได้ผลตอบแทนตามที่เราหวัง หรืออาจจะขาดทุนด้วยซ้ำ นอกจากนี้แล้วค่ะ พลังของดอกเบี้ยทบต้นมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ถ้าเรามีระยะเวลาการลงทุนที่นานพอ ผลตอบแทนที่เราได้ในวันนี้ไปทบกับเงินทุนเริ่มต้น ให้มันพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆทุกปี ยิ่งนานเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้ผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้น Consider how much time you can put into investing. เราควรตัดสินใจว่าเราจะใช้เวลาไปกับเงินลงทุนของเรามากแค่ไหน ถ้าหากเราเลือกที่จะลงทุนด้วยตัวเอง เลือกเฟ้นหาหุ้นตัวเก่งเอง จับทิศทางตลาด วิเคราะห์หุ้นของบริษัทที่เราจะลงทุน ซื้อขายให้ถูกเวลา เรื่องเหล่านี้จำเป็นต้องศึกษาให้ละเอียด และต้องใช้เวลากับมันมากซะหน่อยค่ะ ถ้าหากเราเลือกที่จะลงทุนใน portfolio ของแต่ละแพลตฟอร์ม หรือว่าแต่ละบลจ.ที่เขา offer ให้ เราก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพื่อให้เขาบริหารสินทรัพย์ให้กับเรา ถ้าหากมีเวลามาก มีความรู้เกี่ยวกับการลงทุน ก็สามารถเลือกลงทุนได้เองเลยค่ะ แต่ว่าถ้าหากคำตอบคือไม่ การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ Make an investing plan and stick to it. วางแผนการลงทุนและดำเนินการตามแผนที่วางไว้ค่ะ เหตุผลหนึ่งที่นักลงทุนได้ผลตอบแทนน้อยกว่าที่เขาหวัง ก็เพราะว่าเขาขายสินทรัพย์ไม่ถูกเวลา หลาย ๆ ครั้งการตัดสินใจขึ้นอยู่กับ performance ของสินทรัพย์นั้น ยกตัวอย่างกองทุนรวม ช่วงไหนที่ทำผลงานได้ไม่ดี เราก็อยากจะขาย แต่ช่วงไหนที่ทำผลงานได้ดี เราก็อยากจะกลับเข้าไปซื้อ ถึงแม้ว่าราคามันจะไปไกลแล้วก็ตาม ซึ่งหลายครั้งมันก็ทำให้เราได้ผลตอบแทนน้อยกว่าที่หวังค่ะ แทนที่เราจะวิ่งไปตามตลาด สู้วางแผนการลงทุนให้เหมาะสม เลือกหุ้นหรือกองทุนที่พื้นฐานดี อย่าหยุดลงทุนเพียงเพราะช่วงนั้นเขาทำผลงานได้ไม่ดี และอย่าขายเพียงเพราะเราคิดว่าอนาคตอันใกล้มันอาจจะตกลงมากกว่านี้ เมื่อเรามีเป้าหมายของการลงทุนและเข้าใจความเสี่ยงของผลิตภัณฑ์แต่ละตัว หลังจากที่วางแผนการลงทุนแล้ว กระจายความเสี่ยงด้วยการลงทุนในระยะเวลาที่มากพอ ใช้เวลาศึกษารายละเอียดก่อนตัดสินใจ เมื่อเราพร้อมก็เริ่มลงทุนได้ทันที อย่าลืมนะคะ การลงทุนที่ดีต้องลงทุนเมื่อพร้อม แต่เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สวัสดีค่ะ